รางวัลอะไรคะ
เป็นรางวัล Outstanding Star of the Year ครับ จากซีรีส์สมรักคนด่วนครับ
เป็นยังไงบ้างคะซีรีส์เรื่องนี้คือแบบโห
ยินดีด้วยนะคะสำหรับ
ว่ามีคนดูเยอะ
รางวัลนี้ค่ะ และแน่นอนวันนี้นะคะทั้งสองท่าน
คนดูเยอะนะครับ แล้วก็ มี
ได้รับ
แฟนๆซีรีส์เยอะมากครับตอนนี้
รางวัล
ค่ะ คิดไหมคะตอนแรกว่าแบบโอ้โหซี
ว้าว
หล่อมากทั้งคู่เลย
รีส์เรื่องนี้ทั้งรายได้เลยทั้งแบบความนิยมแล้วก็ของรางวัลอีก
ผมว่าตอนที่ทำผมรู้สึกคาดหวังเพราะผมทำผมรู้ว่าซีรีส์เรื่องนี้
เป็นอีกหนึ่งรางวัล ที่ถือว่าทั้งคู่นะคะ
ดีแน่ๆแต่ว่าพอออกมาแล้วเหมือน
ซึ่งผลงานดีนะคะให้กับแฟนๆได้ชื่นชมกันด้วย
เกินความคาดหวังไปไกลมากๆเพราะว่าแบบคน ดูเยอะมากๆครับแล้วก็
เราเป็นนะคะว่าอีกหนึ่ง
ไอ้สื่อมองกลางนะ
คนหลายหลายหลายกลุ่มก็เข้ามาดูเยอะครับซึ
ถือว่าเป็นความสำคัญที่เป็นกำลังใจให้กั่บ
งผมก็จะเจอในชีวิตประจำวันที่แบบว่าบางทีเราเจอคนที่
นักแสดงเองและทีมงานทุกท่านด้วยค่ะ
ถือว่าเรื่องนี้นะคะน้องสมรู้ก็เปลี่ยน
เข้ามาคุยเราแบบ
character นะคะเปลี่ยนการแสดงหลายๆอย่างนะคะถือว่าประสบความสำเร็จจริงๆเลยค่ะ
ช่างที่บ้านที่เขารู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปกิน ร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเขาก็ ทักคุณป้าที่เขาเป็นเจ้าของก๋วยเตี๋ยวเขาก็แบบว่าเขาดูหลายรอบนึกถึง
ขอบคุณมาก
ขออนุญาตนะคะมาสัมภาษณ์และมีพิเศษนะคะกับผู้
ตอนที่เขาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ที่เขาเป็นหัวแถวแรกๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดหรือแม้กระทั่งแบบ
เรื่องนี้ด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ
คุณครู ที่เขาสอนเด็กนักเรียนนะครับเขาก็ได้ผม
ดีใจมากๆนะครับ รางวัลนี้
อัดคลิปกับนักเรียนว่าแบบตั้งใจเรียนนะจะได้เป็นหัวแถวในวันหน้าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเข้าซีรีส์มันเข้าถึงกับ
ขอขอบคุณ ครอบครัว คณะกรรมการนะครับผม
เด็กเด็กทั้งผู้ใหญ่เด็กแล้วก็เหมือนกับว่ามันทัดใจคนดูครับแล้วก็ทำให้คนดูได้มีแรงบันดาลใจผมรู้สึกว่าเราก็ภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนี้
เลือกรางวัลนี้ พวกเราทั้งสองคนนะครับ FC คุณบีมา ด้วย ที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณพี่สมด้วยนะครับที่
เหมือนเราเป็นไอคอนเป็น role model ให้เด็กๆได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เริ่ม
เหมือนตัวละครสันติเป็นตัวละครที่แบบว่า
เดินทางนะครับร่วมด้วย
ทำให้เขามีไฟอะครับเหมือนกับเด็กบางคนก็เห็นบอกว่าแบบอยากจะเปิดร้านขนมปังของตัวเองเพราะดูซีรีส์เรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเช่นกันครับผมก็ต้องขอบคุณ partner ของผมนะครับและยูโรที่ทุ่มเทตั้งใจ
เราคิดไหมว่า ที่มัน
ทำผลงานที่ดีมาด้วยกัน
จะออกมาในรูปแบบนี้อะถ้าได้นอกจากความเรานอกจากความแบบอะไรต่างๆของกันและกันมันจะมีผลพลอยได้แบบตอนแรกเราคิด
และสุดท้ายนะครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่ผลักดันพวกเรา ให้กำลังใจพวกเรานะครับ
ออกมาอย่างนี้ได้ยังไง
กำลังใจยิ่งใหญ่นี้นะครับจะช่วยผลักดันพวกเรา
คือผมว่าตัวโปรดิวเซอร์พี่เก้งพี่วันหรือแม้กระทั่งผู้กำกับพี่ไก่อะคงคิดแล้วครับผมแค่คิดว่าซีรีส์เรื่องนี้ดีแล้วตอนที่ผมอ่านอะผมก็รู้สึกว่า
ทำผลงานที่ดียิ่งขึ้นไป และสุดท้ายนะครับ ถ้าใคร อยากดู ซีรีส์พี่ชายย้อนหลังนะครับ
เป็นบทที่
สามารถดูได้ที่แอปพลิเคชัน
ผมต้องมีพลังในการ
WeTV ครับขอบคุณครับ
แสดงในการ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่าน มีพลังขึ้นมาแต่ว่าพอ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมถึงได้รับรางวัลนี้
ได้ ดูทุกกลุ่มเนี่ยผมรู้สึกว่า
เห็นสายตาน้องๆแล้ว
มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
เชื่อว่าแฟนคลับฟินมาก
เราเป็นการแสดงแล้ว
ฟินเราก็ฟิน
ผมได้แรงบันดาลใจเราก็รู้สึก
เราเองเราอยู่ตรงนี้เราเห็นชัดๆเราก็ฟินนะคะ
ภูมิใจ
น่ารักมากๆเลยนะคะ
ทุกตัว
ครับผม
กับ Top
เห็นแบบว่าไอซ์เองก็ไม่ได้เป็นคนที่รับงานที่ส่งด่วนแต่
Power of the Year คุณเป็นใครหลายคนแน่นอนนะคะแต่วันนี้
ครับ
พอรับแล้วคือแบบโอ้มัน success มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่าลืมมาติดตามกันติดตามกันนะคะและฟังด้วยเป็นกำลังใจนะคะให้กับนักแสดงของเราและทีมงานกันต่อค่ะ
ไม่เราแบบจังหวะเรามันเป็นเพราะอะไร บทมันเลือกเราหรือว่ายังไงอะไร
และเมื่อสักครู่นี้นะคะต้องขอขอบพระคุณค่ะสำหรับคุณประรางวัลดีเประธานมูลนิธิร่วมกตัญญูภาคใต้นะคะที่ได้เกียรติมามอบรางวัล
ผมว่า อยู่ที่ตัวโปรเจกต์มากกว่าครับคือแบบว่าผมว่า คือหลักผมก็จะได้บทที่ทางโปรดิวเซอร์หรือผู้กำกับเนี่ยเห็นว่าผมแบบว่าสามารถถ่ายทอดได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็
และสำหรับรางวัลต่อไปเลยดีกว่าค่ะเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เชื่อว่า
ส่วนตัว โปรเจกต์จะ success ไม่ success ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของแบบว่าตัวเนื้อเรื่องตัวบทด้วยครับว่า
หลายคนรอคอยในค่ำคืนนี้แน่นอนค่ะ กับรางวัล
เข้าถึงคนดูมากน้อยแค่ไหนอะไร
แต่ทุกครั้ง
ดารานำชายยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ
ส่วนทางส่งด่วนเนี่ยก็เป็น ผมว่าด้วยตัวเรื่องเองด้วยครับแล้วก็ผมก็ตั้งใจเต็มที่ทำหน้าที่ของผมครับ
และสำหรับรางวัลนี้นะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญค่ะคุณพิเทพรุ่งธนเกียรติประธานที่ปรึกษา
แต่ในทุกครั้งที่เรารับบทเราก็ต้องคาดหวังปะ
แน่นอนครับ
บริษัท HRK มอบเป็นเกียรติจำกัดมหาชน
เพราะว่าไอ้ไม่ได้แบบ รับบทเยอะอะ
ผมกลัวทำ
ได้เกียรติ
คนที่เขาจ้างผมผิดหวังมาก
มอบรางวัลให้นั้นมา
คือเหมือนกับว่าโปรดิวเซอร์กับผู้กำกับเนี่ยเขาไว้ใจผมว่า
และผู้ประกาศรางวัลนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณมายูนะคะ
จะเหมือนแบบเพราะเราก็เป็นตัวละครหลักในเรื่องเนี่ยครับเราก็ต้องเหมือนกับว่าความกดดันในการทำงานหรือแม้กระทั่งว่า
วิชรานะคะศรีปอดค่ะ และก็คุณธัญญา
สิ่งที่เรารับผิดชอบในการทำงานมันเยอะมากอะไรเงี้ยเราก็กลัวทางเขาแบบว่าผิดหวังว่าเราจะทำได้ไม่ดีเราก็ต้องแบบเต็มที่มันจะกดดันตรงนั้นแต่ตอนที่เรารับมาเรารู้สึกเฮ้ยโปรเจกต์นี้ดีแน่
ธัญญา อมฤตบุวรนะคะจากค่าย ทีม My World และสำหรับผู้ชนะคอลเลคชันนะคะคุณเป็นนำโดยชายที่กลุ่ม
แต่พอเรา sign in เข้าโปรเจกต์แล้วครับ จะไม่คิดถึงความคาดหวังนะคิดว่าเราจะทำอะไร
จากซีรีส์
ให้
ความดวงจันทร์ค่ะ
ทำงานทุกวันแล้วแบบทำได้ดีเท่าที่เราทำได้ที่สุดในเวลานั้นมากกว่า
แต่ไอรู้สึกไหมว่างานที่มาถึงเราอ่ะไม่มีอะไรที่ง่ายเหมือนกับแบบว่ามันถูกแบบ
เป็นงานยาก
ก็เลยนะจำเพาะมาแล้วว่าเออมันต้องประเภทนี้นะถึงจะมาถึงมือเราอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผมรู้สึกสิ่งเนี้ยตอนที่แรกๆครับที่เล่นเรื่อง The Collector ที่แบบลดน้ำหนักครับหลังจากนั้นมาก็คือจะมีแต่บทที่แบบว่า
เออ แนวนี้ตลอดเลย
ท้าทายความสามารถอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จริงๆก็ต้องขอบคุณ โปรดิวเซอร์และผู้กำกับที่เห็นตรงนี้เพราะว่าผมก็จะได้แบบพัฒนา ศักยภาพในการเป็นนักแสดงของตัวเองด้วยเพราะบทมันทำให้ผมได้แบบ ขยาย ความต้องการความการแสดงของตัวเองเนี่ยมันก็ทำให้ผมแบบได้พัฒนาฝีมือตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยากกลับไปเล่นอะไรที่มันแบบสบายสบายบ้างเบาๆเบาๆไม่ได้ทำอะไรเบาๆบ้างไหม
เบาๆไหม
อยากครับก็ตอนนี้ก็คือแบบรู้สึกว่าก็เหมือนกับอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองทำอะไรที่มันแบบว่าหลากหลายแนวมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นดราม่า มี thriller เครียดๆหน่อยเรื่องนี้ก็จะแบบเดือดๆอะไรเงี้ยอะไรบทที่แบบเบาๆความรักอะไรเงี้ยได้หมดแล้ว
อยากรู้ว่าบทเบาที่ไอซ์คิดไว้อะเป็นแบบไหนเอาเบาๆนะนี่เราพูดกันบทเบาๆอยู่นะ
ยังไง
ผมว่าอาจจะขยับเป็นแบบทางหนัง รักก่อนนะครับหมายถึงว่าแบบ
ยินดีด้วยนะคะ
ยังไม่ได้แบบ comedy มาก
บางทีหนังรักก็ไม่เบานะ
ที่ไปดราม่ามาก
อ่า
ก็แบบค่อยๆขยับไปครับผมว่าแต่ว่าผมก็กำหนดไม่ได้มากกว่าเพราะว่าบางทีก็อยู่ที่จังหวะด้วยว่าแบบทางโปรดิวเซอร์หรือผู้กำกับเขาเห็นผมในมุมมองไหนแล้วก็จังหวะที่เขาสร้างโปรเจกต์ขึ้นมามันก็เราเข้าใจว่าโปรเจกต์มันใช้เวลาในการสร้างนานเหมือนกัน
โรแมนติก อะไร
อ่า
ไม่ต้อง
แล้วก็มันถึงมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
บอกได้เลย
อะไรบางทีบางคนอาจจะอยากสร้างแต่ว่าเฮ้ยมันจะเหมือนไอ้เกินไปหรือเปล่าระดับเรา
นั่นไงประกบประกบ
เอาไม่
มันง่ายๆไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าทุกบทบาทก็มีความยากความง่ายแตกต่างกันไปแต่ว่าผมว่าสำหรับผม
คุณ
ถ้าเป็นบทรักหรือ comedy ก็ท้าทายเหมือนกันครับผมก็ไม่ได้
ชิดานะคะ แก่
เหมือนเล่น
ด้วย
ในช่องนั้นมากเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าผมรักเนี่ยก็จะ
เรียนเชิญที่ คุณ
เหมือนก้าวออกจาก comfort zone ตัวเองประมาณนึงก็ต้องท้าทายความสามารถตัวเองเหมือนกัน
แต่กับซีรีส์เรื่องเนี้ยมันทำให้ฐานแฟนคลับอะฐาน
ขยะ
ขยายมากเหมือนกันนะเพราะว่าทั้งเด็กทั้งแบบ
นะฮะ
ผู้ใหญ่คนแก่อะไร
ใช่ครับผมรู้สึกว่าขยายมากครับเพราะว่า คือ หลังจาก on ไปช่วงแบบประมาณแบบไม่กี่วันก็คือเริ่มไปไหนมาไหนก็เริ่มแบบเปลี่ยนไปคือผมอะคิดว่าผมเองก็มีคนรู้จักมามากแล้วเหมือนกันงานที่ทำมาแต่ครั้งนี้ผมว่าไม่เหมือน ที่ผ่านมาดูดีกว่าครับแล้วก็ผมว่า ในเมืองไทยก็กว้างแล้วผมว่าต่างประเทศก็รู้สึกว่าแบบก็กว้างขึ้นเพราะว่า ทุกวันนี้ก็ยังมีคนส่ง message มาจากประเทศอื่นๆว่าแบบเออเขาดูนะญี่ปุ่นอินเดียก็ส่งมาอะไรอย่างเงี้ยครับบราซิลก็ส่งมาทุกวันก็ยังส่งพี่ไก่ผู้กำกับก็ยังมีคนส่ง message มาตอนนี้ก็ได้รับเชิญให้ไปพูดใน ที่ต่างๆในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบโปรเจกต์เราโปรเจกต์ซีรีส์ก็ไปไกลถึงคนดูทั้งในไทยและต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออขอบคุณ
ที่จะมีกำลังใจ
การทำงานในเรื่องนี้เหมือนกัน
เช่นเดียวกันค่ะใช่ค่ะก็
แล้วคือผลงาน
เชิญนะคะคุณด้วยนะคะร่วมให้เกียรตินะคะรางวัล
ชิ้นใหม่ ต้องรอนานแค่ไหนคะเพราะชิ้นนี้ก็นาน
รางวัลค่ะ
ทีนี้ก็หลังจากเรื่องก่อนก็
ถูก
delete ก็ประมาณ 2 ปีได้
รางวัล หญิงยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะรางวัลต่อไปค่ะเป็นรางวัลดารา
เรื่องต่อไปก็ น่าจะอีกพักหนึ่งครับก็กำลังคุยอยู่ครับแล้วก็ทำ
หญิงยอดเยี่ยมของปี
หมายถึงว่าถ้าคนที่เป็นแฟนคลับเราหรือเป็นแฟนผลงานเราคือ
รอเหนื่อยเหมือนกันนะ
ต้องรอ
รอเหนื่อยเหมือนกันนะ
ขอรบกวนรอนิดนึงครับก็
เป็น
พยายามเหมือนเตรียมตัวด้วยแล้วก็อย่างที่บอกจังหวะเวลาโอกาสโปรเจกต์ที่คุยกันมันก็มีช่วงเวลาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ขอเชิญ
อยากให้อดใจรอนิดนึงครับผมก็จะพยายามทำเต็มที่
ไอไม่เคยทำงานต่อ เพราะว่าอย่างบางคนเขาคือแบบว่าโอเคถ่ายเรื่องนี้พอถ่ายเรื่องนี้ถ่ายแล้วก็มีเรื่องต่อไปต่อต่อแต่ไม่ของไอไม่เค
และก็คุณเอ ของเมธี
ยเห็น
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เคยทำตอนแรกๆที่แบบว่าผมเป็นบทแต่ว่า
คุณ และสำหรับผู้ชิงรางวัล
ตอนนั้นเหมือนผมไปแจมมากกว่าหมายถึงว่า
คุณ
มีสองโปรเจกต์เข้ามาพร้อมกันแล้วผมไปแจม Voice กับ
วี จากซีรีส์
One Year ครับเดี๋ยวมันเจอ
ไอ
ก็เลยแบบว่าเหมือนเราสามารถที่จะสวิตช์ ระหว่างเราไม่รับผิดชอบเยอะหมายถึงว่าผมไม่รับผิดชอบตัวบทอย่างเดียวแต่พอเป็นบทที่มันลิงก์ขึ้นมาแล้วมันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเงี้ยมันก็ รับบท ที่มันพร้อมกันไม่ได้เพราะเพิ่มว่าผมโกนหัวนะครับมันก็ไม่มีบทที่แบบ ในช่วงเวลานั้นด้วยแล้วก็ตัวเองก็อยากจะโฟกัสกับงานเดียวอย่างเต็มที่อะไรก็เลยแบบว่าก็เลยตัดสินใจ
ส่วนใหญ่ก็คือถ้าในส่วนตัวเองก็คือจะไม่ค่อยรับอะไรที่มัน
ถ้าเลือกได้ก็รู้สึกว่าอยากจะรับ อันเดียวแล้วก็โฟกัสทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับให้เวลาเต็มที่เปลี่ยนลุคตัวเองไปแล้วก็เหมือนกับว่ามันก็จะไม่ซ้อนทับกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ถ้ามีในงานไอซ์ก็ต้องอดทนเนอะ ต้องอดทนเก่งหรือเปล่า
รบกวนด้วยครับก็พยายามครับ
มีอะไรบอกแฟนๆไหมคะที่เขา
ก็
ไม่คืองานเรื่องรักก็รับน้อยไอซ์ก็ไม่ค่อยจะเล่นเท่าไหร่แบบ
ครับ
ไม่มีอะไรเอา
ต้องอดทนมากอ่ะ
คือเหมือนตอนนี้ก็พยายามเหมือน เล่นมากขึ้นแล้วครับหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ผมปิด
มากแล้วนะ
IG ไปตอนนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็เวลาไปออกอีเวนต์อะไรต่างๆงานอีเวนต์แฟชั่นหรือแม้กระทั่งมาอย่างมารางวัลอย่างเงี้ยเราก็จะมีการแจ้งบอกอะไรเงี้ยครับว่าแบบมา
อยากรู้เลย อยากรู้เลยเนี่ยว่า
ล่าสุดเมื่อไหร่
ล่าสุดเมื่อไหร่
ก็คือแจ้งบอกว่ามางานนี้นะครับว่าแบบเดี๋ยวมานะเผื่อมาเจอกันอะไรเงี้ยครับ
คือล่าสุดที่โพสโซเชียลอ่ะ
ครับผม
เมื่อไหร่
ก็คือเมื่อวานที่มาบอกว่าจะมางานนี้
อ๋อ โอเค
แจ้งข่าว
แล้วหลังจากก่อนเมื่อวาน
ประมาณ1 เดือนครับ ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับแต่ ก็ฝากติดตามด้วย
พูดได้ว่าพอลงรูปให้คนแบบว่าไอซ์เคลื่อนไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีด้วยค่ะ
ไม่เพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยแฟนๆมันก็ต้องแบบเข้าใจว่ารักผลงานเราได้อะเพราะว่าแบบมีกระบวนการ
เรียนตัวแทนนะคะ น้องใหม่ มาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะคะเวลาเช้า
แต่โซเชียลมันก็ไม่ไง
น้อยน้อยแต่ก็จะพยายามอัปเดตแบบ
เวลาไหนเป็นของเราในวันนี้ค่ะ
ลงรูปแมวบ้างบางทีอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับนะคะ
อ๋อ
ก็อยากจะก็
ด้วย
ทางห้องส่งมาเปิดไมค์อีก ครับ
ได้มา
ก็ฝากติดตามด้วยครับผมก็ตั้งใจทำงานครับแล้วก็ เดี๋ยวโปรเจกต์ใหม่ก็เดี๋ยวก็จะไปช่องทางครับเดี๋ยวก็
ไม่รู้ว่าเรียนมองข้างบน
ถ้าเกิดมี confirm หรืออะไรก็เดี๋ยวจะมา
มองเกิด
บอกไปว่า
2 ปี
อาจจะเร็วไปไหมก็ได้
อุ้ยโอเคได้ยินคำว่าเร็วเหมือนกันก็สบายใจนิดนึงโอเคค่ะขอบคุณ
สั่งไปแล้วแต่ไม่ทำแล้วเขาสั่งไปแล้ว
โอเค insert ค่ะ
ก็เลยเดิน ไปเสิร์ฟ
ไม่อยากรู้เลยอ่ะ
ไอ้ซื้อกล้องนี้นะคะ
เราจำรหัสได้